สิ่งสำคัญเลยเนี่ยความพร้อมของประเทศไทยในเรื่องของการที่จะรองรับ Industry 5.0 เนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนากำลังคน วันนี้เนี่ยเรามาถึง Industry 5.0 แต่ประเทศไทยและคนไทยเนี่ยเข้าใจว่าเรายังมีบางส่วนน่าจะยังอยู่ใน 1.0 นะครับ <laughs> แล้วก็ผู้ประกอบการ SME บางท่านนะครับก็ยังเป็น 1.0 อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยเนี่ยความพร้อมของประเทศไทยในเรื่องของการที่จะรองรับ Industry 5.0 เนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนากำลังคน การพัฒนากำลังคนก็คือพวกเรานี่แหละ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเรามองภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเรามีประชากรในวัยแรงงาน 38 ล้านคน แต่ประชากรวัยแรงงานของเรา 38 ล้านคนเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีการศึกษาประถมและต่ำกว่า 16 ล้านคน 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ 40% นะครับราวๆ 40% ก็ยังเป็นกับดักในการที่เราจะทำเรื่องของการ up skill reskill แล้วถ้าเรามองถึงผู้ประกอบการ SME ในประเทศ 3.2 ล้านคนSME เนี่ยเรามีสัดส่วนถึง 99.5% ของผู้ประกอบการภาคเอกชนทั้งประเทศ SME จ้างงาน 12.8 ล้านคน หรือคิดเป็นการจ้างงานทั้งหมด 71% ของการจ้างงานภาคเอกชนทั้งประเทศ เราเห็นแล้วครับว่าวันนี้โลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องเราพูดกันถึงเรื่อง BCG เยอะมาก เรื่องของ ESG เยอะมาก แต่เรากำลังจะชี้ให้เห็นนะครับว่า ESG เนี่ยกับเศรษฐกิจพอเพียงเรามีความใกล้ชิดกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมากกว่า ในเรื่องของการที่เราเตรียมความพร้อมไปสู่เรื่องของ Industry 5.0
ฉลาดโอน เว็บไซต์เพื่อประชาชน ซื้อขายปลอดภัย ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ